หัวหน้าคนรับใช้จึงรีบนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานแก่สุราเมงิ
เจ้าแน่ใจนะ แน่ซะยิ่งกว่าแน่เจ้าค่ะ
สุราเมงิเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ จนกระทั่งเมื่อซันอิจิโร่กลับมาจากเมืองหลวง เธอก็รีบเอาเรื่องนี้ไปรายงานให้สามีของเธอฟัง โดยการใส่ไฟสุมฟืนเข้าไป จนซันอิจิโร่ถึงกับหัวร้อนไฟลุก ช่างกล้าดีนัก ที่มาหยามศักดิ์ศรีข้าถึงในปราสาท
ใช่เจ้าค่ะ ช่างกล้าเหลือเกิน
เจ้าคนอกตัญญู สวัสดีครับ เรื่องนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามตอนนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ในตอนจบตอนที่สาม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย